โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่องนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ ID นะครับ ไปพลางๆแล้วกันนะครับสำหรับ ID เทพนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนั้นผ่านส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องนะครับหรือช่องทางนึงการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดช่องเช่นกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะฮะก็สำหรับการ stream ก็จะ stream หลักๆก็หยุดเสาร์อาทิตย์วันศุกร์อะไรเงี้ยครับก็ฝากมาติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมตรงนี้อ่ะโอเคนะครับสำหรับ ID นี้ครับอยู่เซิร์ฟ515นะก็เป็นเซิร์ฟลึกอยู่แต่ว่าผมให้ดูพลังก่อนนะครับ44 ล้านนะครับผมถามก่อน44 ล้านวิเคราะห์อะไรดี <laughs> โอเคเดี๋ยวดูให้นะครับก็ ถามว่า มันเป็นการวิเคราะห์กึ่งรีวิวมากกว่านะครับผมจะออกกึ่งรีวิวมากกว่าอ่ะโอเค ID VP 15เลยนะครับ <laughs> Level Master 263 นะครับ ตัวโปเกมอนที่เล่นเป็น Full Team Win นะฮะเป็น Dynamax 2 ตัวนั่นก็คือเรคอซ่า Dynamax นะฮะเติมนะครับสายเติมเท่านั้นถึงจะมีนะครับแล้วก็โอ Dynamax นะฮะแล้วก็ยักษ์เขียว Master นะครับผมตรงนี้ อันดับ Arena ครับขอดูหน่อยอันดับ 4 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับอันดับ 3 พลัง 45 ล้านอันดับ 2 พลัง 57 อันดับ 1 พลัง 75 ล้าน ก็มีโอกาสขึ้นอันดับ 3 ได้นะครับ มีโอกาสขึ้นอันดับ 3 ได้ถ้าทำดีๆนะอ่ะขอดู การปั้นของตัวละครหน่อยนะครับอ่ะโปเกมอนในคลังโคตรเยอะนะฮะอ่ะให้ดูก่อนนะครับโปเกมอนในคลัง เล่นได้กี่ทีมวะเนี่ย เยอะจัดเลยบอกก่อน ใช้ได้นะครับค่อนข้างเยอะเลย โปเกมอนที่สำคัญก็จะเป็นแถวบนทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเมกาเกือบทุกตัวเนาะโอเค อ่ะขอดูการอัปเกรดหน่อยนะครับ อาวุธใส่เขี้ยว speed down นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับ ล้างแล้วนะครับใช้ได้อยู่นะ stat ก็เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ stat ทำไมเราต้องไปอัพ ATK ด้วยเนาะแปลกเนาะ จริงๆไม่ต้องใส่ ATK ก็ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นสายเวทอะนะครับ ใส่ ATK เสียดายแต้มมากเลยมันไม่ได้มีผลอะไรนะแต่ว่าก็ถือว่ายัดใบแม็กมา1,400ก็ถือว่าเก่งมากนะครับ speed 75,000เลยนะ <laughs> คุณสมบัติ 3 อันใช้ได้เลยนะครับ speed up Moxie แล้วก็ตัว X Pro อะไรสักอย่างปะอ๋อเป็นติดคลินะครับผมตัวนี้ ริบบิ้นนะครับโอ้ริบบิ้นเลเวล4แล้วครับใช้ได้นะ ริบบิ้นโอเคนะครับ ริบบิ้นเพิ่ม speed นะตรงนี้ โอ้โหตรงนี้ก็โอเคครับเต็มหมดนะฮะใช้ได้นะดูดิ อันนี้เหลือนะครับ47โอเค โอเคไล่บวกไปตรงนี้มาทำเพิ่มนะครับ มีจุดนิดๆหน่อยๆเองนะครับตรงนี้มาทำเพิ่มนะฮะ ทำเพิ่มนิดนึงนะครับคิดว่าน่าจะทำกันมาส่วนหนึ่งแล้วแหละก็ทำเพิ่มให้มันเก่งขึ้นตรงนี้ ที่เหลือไม่มีอะไรจะวิเคราะห์แล้วนะครับ รีวิวเป็นหลักแล้วกัน นะครับคะแนนผูกพันนะครับก็ยัดไปเลยเต็มที่มันถึง 1,000 นะตรงนี้ ต่อมาดู skill ลึกลับกัน skill ลึกลับก็ไม่มีอะไรจะ ตำหนินะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับดูดิคือเขาอัพเต็มหมดแล้วนะครับเนี่ย อัพเต็มหมดแล้วก็ยังมีบางจุดที่ยังอัพได้อีกนะครับอย่างเงี้ย ก็ยังอัพได้อยู่ครับที่มันเป็นที่มันเขียนว่าเต็มเลเวลหมายถึงอัพต่อไม่ได้อย่างเงี้ยเพิ่มความโกรธก็ไปหาการ์ดมานะครับหา skill มาอันนี้หาสีม่วงมานะครับสีม่วงเนี่ยไล่อัพไปก็สามารถที่จะดันต่อได้ตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของอาวุธนะฮะอุปกรณ์ใส่เป็นนะครับ บัวแดงนะฮะผมตรงนี้ถือว่าโหดมากนะ แต่ว่ายังตีบวกไม่เยอะนะครับก็ไปตีบวกเพิ่มนะครับผมตรงนี้ ก็ใช้อุปกรณ์นี้ครับมาตีบวกเนาะ ไอ้ตรงไข่มุกครับน้ำยาเสริมพลัง โอเคแล้วก็เสริมด้วยการฝังนะครับตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับเนี่ยอัปเกรดได้นะครับเนี่ย เราก็เปลี่ยนเอานะครับ เนี่ย ได้พลังเยอะกว่าปะดิเห็นไหมได้เยอะกว่าผมเปลี่ยนให้เลยแล้วกันขออนุญาตนะ ขออนุญาตเปลี่ยนให้เลย อันนี้อัปเกรดนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกเห็นไหม ประมาณนี้มาใส่ให้ครบนะครับรอบๆเลยนะฮะก็ตามอาวุธที่เราใช้งานนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับก็ไม่มีอะไรตำหนิละแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งเสริมพลังก็โอเคนะครับก็ปลดล็อกหมดแล้วนะครับ หลักๆก็เล่นต่อได้เลยนะฮะสบายๆ ส่วน Ho-Oh Dynamax นะครับผมทำลาย skill เรียบร้อยนะครับ แน่นอน 100% โหดๆนะฮะแล้วก็ใส่เขี้ยว speed down โอเคเลยนะครับแล้วก็ริบบิ้น ใส่เป็นริบบิ้นหรูหรานะริบบิ้น damage นะฮะตรงนี้เป็นตัวนี้ skill Z นะฮะตรงนี้นะ แล้วก็ อ๋อใช่เหลือ rune เนี่ยยังไม่เปิด rune นะครับอัพ rune ด้วยนะฮะตรงนี้ไปเพิ่มอัพ rune นิดหน่อยนะครับ ต้องสังเคราะห์ rune ก่อนนะฮะเนี่ยดูเด็สังเคราะห์ ไล่ไป3อันแล้วนะแล้วก็อันที่4ก็ไปเปิดไปหาเอา นะครับไปลงรังนักล่าแบบระดับยากนะครับมันก็ได้ตัวไอ้ใบตรงนี้มานะครับเป็นบัตร rune นะก็มาปลด rune แล้วก็ฝัง rune แล้วก็อัปเกรด นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มได้เรควาซ่าเหมือนกันนะทำเหมือนกัน นะครับทำเหมือนกัน ไล่ทำเพิ่มไม่เฉย แล้วก็เครื่องประดับใส่เป็นวอลคิงเหมือนกันใช้ได้ครับแล้วก็อย่าลืมใส่ไอตัวไอเพชรอัญมณีมันด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับก็ทำได้ดีเลยอ่ะ คะแนนผูกพันก็ได้900กว่าเอ้ยผมดูผิดตัวใช่ไหมอันนี้400กว่าโอเคคะแนนผูกพันมาอัปเกรดนะครับ skill ลึกลับโอเค skill ลึกลับเนี่ยต้องดันต่อนะครับหมายถึงต้องอัปเกรดให้มันเป็น max ให้ได้นะครับ ที่ใส่อยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อาวุธนะฮะใส่เป็นอ๋อโอเคอาวุธใส่เป็นดวงตาเทพบัวแดงนะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็ไปอัปเกรดนะครับเพิ่ม นะครับตีบวกเพิ่ม แล้วก็ใส่พวกอัญมณีตรงนี้เข้าไป นะครับที่เหลือถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ ต่อมานะครับเป็นยักษ์เขียวใส่เป็น แว่นดาวโอเคครับแว่นขยายดาวมันจะช่วยเรื่องควบคุม skill แล้วก็ริบบิ้นตำนานจริงๆริบบิ้นตำนานเนี่ยจะเป็นริบบิ้นสายแทงนะครับผม จริงๆริบบิ้นเนี่ยหาริบบิ้นที่มันเพิ่ม speed นะครับก็จะดีกว่านะครับส่วนทำลาย skill ก็ทำลายไปแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรตรงนี้ แล้วก็สายฟ้านะครับผมลืมดูสายฟ้าเนี่ยโอ้โหสายฟ้าของโอทำไม โอถึงต้องอัพ Special Attack เนี่ยไม่เข้าใจนะหรืออัพให้เอาพลังจริงๆแล้วมันไม่ต้องใช้ Special Attack นะครับน่าจะไปดันพวก ATK พวก Speed แทนนะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนเจ้ายักษ์เขียว master นิสัยที่ขาดดีแล้วนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติใช้ได้นะครับ อ๋อโฮโอผมลืมดูตรงนี้นะครับ โอเคโฮโอก็ไปอัพเพิ่มนะครับตรงนี้ขาดอีกหน่อยนึงนะฮะ เจ้ายักษ์ก็เหมือนกันเจ้ายักษ์ก็เต็ม max แล้วโอเคถือว่าได้ครับ นี่เหมือนการรีวิวซะมากกว่านะ <laughs> เล่นต่อได้สบายนะครับ ID นี้เก่งโคตรเนี่ยใบแม็กยังยัดต่อได้นะครับ แล้วก็พวกเสริมการฝึกนะครับดันต่อได้นะครับเสริมการฝึกเนี่ยมันยังอัพได้อีกนะตรงนี้เนี่ยอัพได้อีกนะครับไปลงป่าไม้เขตชะอุ่มครับอัพได้อีกนะตรงนี้ โอเคผมก็ดูคร่าวๆครับไม่ได้อะไรมากอันนี้ก็อัพเพิ่มนะครับมันได้ 1,000 นะเต็มที่ skill กราฟเหมือนกันครับก็ไปอัพเกรดให้เต็มนะตรงนี้ ส่วนที่ใส่อยู่ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แล้วนะครับถือว่าโอเคแล้วนะฮะ อุปกรณ์ใส่เป็น persistent persistent เพิ่มความโกรธเพิ่มความโกรธโอเคใส่ได้นะครับใส่ได้มีประดับเยอะมากนะครับ ตีบวกโอเคตีบวกให้ครบ40นะฮะแล้วมันจะทำการ เสริมพลังเพิ่มได้เหมือนในพวกเนี้ยมันจะเสริมพลังเพิ่มแบบนี้ มันจะทำให้เราเก่งขึ้นเงี้ยเราต้องไปปลดล็อกกันปะเราต้องไปฟาร์มบัตร EXP เพิ่มนะครับสำหรับโฮโอนะก็ดันต่อได้อีกนะเนี่ยจริงๆมันมีจุดที่ดันต่อได้อีกนะตอนแรกผมนึกว่าเข้ามาดูเนี่ยเห็นพลัง44ล้านนึกว่ามันจะตันแล้วนะแต่มันก็ยังดันต่อได้หลายจุดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือตัวหลักที่เขาเล่นนะครับ ส่วนเรื่องชุดแฟชั่นเนี่ย V15 ต้องมีไม่ต่ำกว่า20ชุดอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เห็นปะชุดแฟชั่นน้อยนะครับก็เป็นจุดบอดเล็กน้อยจริงๆ V15 ชุดแฟชั่นต้องมากกว่านี้นะครับจริงๆชุดแฟชั่นนี่คือปลดอย่างนี้ได้เยอะเลยนะเนี่ยดูดิ ไอ้ที่มันใช้เพชรอย่างเงี้ยปลดได้เลยเห็นไหมเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยคือปลดได้เลย นะครับผมที่เป็นเพชรอ่ะคือปลดได้เลยนะครับเนี่ยปลดได้เลยนะครับผมจะช่วยได้ ตุ๊กตาโอ้ตุ๊กตาเยอะนะโอเคตุ๊กตาเยอะละประมาณนี้ทั้งหมด7ตัวถือว่าใช้ได้นะครับผมตัวนี้ส่วนสัตว์ขี่เป็นไคโอก้า54ได้ครับถ้าอยากจะให้เมาส์มันเก่งขึ้นอีกก็อัปเกรดไอ้พวกตรงนี้ ไอ้ตรง skill อุปกรณ์เพิ่มนะครับได้นะครับผม skill อุปกรณ์นะครับอัปเกรดได้นะตรงนี้ เนี่ยอัปเกรดได้นะครับตีบวกอะไรเพิ่มได้ อ่ะโอเคแล้วก็จะมีจุดตรงฟาร์มนะครับเพิ่มได้นะคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ไปทำแน่เลย จริงๆสิโอ้โหฟาร์มจัดดีมากนะครับใช้ได้นะอ่ะเจ้าตรงฟาร์มตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมี NPC อยู่คนนึงตาลุงคนนี้เนี่ยสามารถเนี่ยคุณสามารถมาทำ skin ได้นะครับเนี่ยจะมี skin เพิ่มเลือด 16% ป้องกันโจมตีเนี่ย 5% เห็นไหมกายภาพละเวทเลยเห็นปะเนี่ยเพิ่ม speed 5% น้องลินเนี่ย 5,888 เองเห็นปะคือตอนนี้ VP 15เนี่ยมันปลดได้ทุกอันเลย เห็นปะเนี่ย VP 1ก็ปลดได้เห็นปะเนี่ยมันจะเขียนอยู่ตรงหัวว่า VP เท่าไหร่เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย V15 เนี่ยสามารถปลดได้ทุกตัวถ้าเกิดมีเพชรมากพอเนาะก็ปลดตัวนี้ได้ stat เพิ่มนะครับก็ทำให้พลังเพิ่มขึ้นอีกนะตรงนี้ จริงๆมันก็มีจุดให้อัพอีกนะเนี่ยตอนนี้ผมนึกว่ามันจะตันนะเนาะก็อัพได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย แล้วก็เรื่องการอัปเกรดผมขอดู Union ก่อนเลยแล้วกันมาแปลกรอบนี้ขอดู Union ก่อนนะฮะ Union level 15โอ้เต็มแล้วมั้งเต็มแล้วนะครับก็หลักๆก็มาอัพเทคโนโลยีตรงนี้นะครับให้เต็มนะครับตรงนี้ยังได้อีกนะผลฮิลตรงนี้ก็ยังได้อีกนะครับผม เนี่ยยังมีอัพได้อีกเยอะเลยนะครับ เนี่ยดูดิยังมีหลายจุดนะครับที่มาอัพเพิ่มได้นะ อันนี้เกิดจากการทำภารกิจใน Union แหละนะครับก็มาอัปเกรดได้นะดูดิยังมีอีกหลายจุดนะครับที่เรายังไม่ได้อัพตรงนี้นะครับตรงนี้ให้พลังค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ จะมีบ้านเลี้ยง Union ตรงนี้นะครับเราก็เอาสัตว์มาให้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีพวกรั้วโปเกมอนตรงนี้อัปเกรดได้นะครับเล่นเป็นเอนเต้ก็โอเคนะครับ อ่ะเรา Union ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมี จุดหนึ่ง เรื่อง skill โอเค skill อ้าว skill ยังไม่100อ่ะเนี่ยโอเค skill เนี่ยไปอัพให้ได้100ก่อนนะครับตรงนี้นะครับ100จริงๆ อ่ะอันดับแรกนะอัพ skill ตรงนี้100ก่อนแล้วก็นี่อีก100เนาะโอเคป่ะ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้เราล้างก่อนนะครับเนี่ยเราก็ล้างให้ได้สีทองโอ้นี่ก็ล้างมาดีเลยนะครับ โอเคไปล้างเพิ่มไม่เฉยล้างเพิ่มไม่เฉยแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการฝัง core skill นะครับนี่ก็พยายามฝังให้ได้สีทองอย่างเงี้ยยังปลดอีก1อันเห็นไหม อันเนี้ยขายอีก2ช่องอันนี้ขายอีก4ช่องอะไรเงี้ยอัพสีทองให้ได้ก็พอนะครับถือว่าตรงนี้ใช้ได้แล้วทำได้ดีไปดู ที่ผมรีวิวอัพพลัง1ล้านของเซิร์ฟ12ผมก็ได้ผมใส่สีทองกับทุกช่องแล้วก็ดูตัวอย่างได้นะครับ แล้วก็เรื่อง พรสวรรค์ก็อัพให้หมดนะครับอัพให้เต็มโอเคเต็มแล้ว โอเคอันนี้ยังมีอยู่นะครับพวกอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราลงหมวดไหนมากกว่าแล้วก็ตรงนี้สำคัญนะครับเราเล่นทีมไหนเราก็อัพทีมนั้นพอโอเคมันไม่ต้องไปเอาแต้มไปอัพเยอะนะตรงนี้ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือสร้อยข้อมือตรงนี้สำคัญมากๆนะครับพยายามผมคิดว่าเขาน่าจะปลดครบทุกสร้อยแล้วอ้าวยังปลดไม่ครบใช่ไหมเนี่ยมาปลดให้ครบนะฮะ level master ขนาดนี้พลัง44ล้านน่าจะปลดครบแล้วแหละ ก็พอเราปลดครบเนี่ยขั้นตอนถัดไปเนี่ยให้เรามาทำการแบบนี้อย่างเงี้ยเลื่อนขั้นนะครับเลื่อนขั้นก็คือเงื่อนไขเราจะต้องล้างอุกกาบาตตรงนี้ให้ได้นะครับสีทองทุกช่องนะครับเราถึงจะมาเลื่อนขั้นพอเลื่อนขั้นเสร็จเราก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้เราก็จะอัปเกรดด้วยอัมพันธ์ต่อได้อีก step หนึ่งนะครับจะได้เพิ่มพลังเยอะมากนะตรงสร้อยข้อมือ Z เนี่ยคือได้เป็นแสนๆเลยนะครับลองไปทำดูนะฮะตรงนี้จุดนี้ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ เส้นทางเทรนเนอร์ครับโอเคอันนี้เส้นทางเทรนเนอร์ผมไม่พูดถึงแล้วกันมันอัพโอเคละ แล้วก็มีพวกดาวปรารถนาโอเคดาวปรารถนาก็ ทำเหมือนดาวปรารถนาก็แน่นอนครับอัปเกรดเลเวล10ให้หมดนะครับแล้วก็ใส่สีทองให้เยอะที่สุดนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยใส่ครบแล้วโหใส่หลายตัวมากนะครับอันตรงนี้ไม่พูดถึงใช้ได้ แล้วก็ ในส่วนของโรตอมนะครับโรตอมก็อัพได้นะครับโรตอมอัพแล้วก็ ล้าง stat ได้นะครับหรือเราจะผสมก็ได้ถ้าเกิดเรามีสีม่วงเราอยากผสมเป็นสีทองแล้วก็ม่วงผสมเป็นทองได้อะไรเงี้ยนะครับมันสามารถที่จะทำการผสมอย่างนี้ได้นะครับผมโอเคป่ะก็จะเพิ่มได้อีกหน่อยนึงนะฮะ รวมถึงบริเวณก็เหมือนกันเราเล่นบริเวณไหนแล้วก็เน้นอัพบริเวณนั้นเยอะๆนะครับมันก็จะอัพขั้นนะครับเปิดช่องก่อนนะครับแล้วก็ทำการอัพในส่วนของตีบวกเลเวลได้นะครับตรงนี้ก็ได้อีกหน่อยนึง แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ยที่ผมคิดว่าพอจะมีพลังให้หน่อยนึงก็จะมีสนามรบ ตรงนี้สนามรบครับก็ ลิงก์สีหมดแล้วนะครับเชื่อมโยงสีหมดแล้วก็เหลือแค่อัปเกรดมัน เนี่ยเราก็จะมาดูว่าอันไหนพอจะอัปเกรดได้เราต้องไปหาเอานะโค้ดเด็ดลง ฐานปฏิบัติการคันโตเงี้ยอัพได้ไหมเราก็อัพมันอย่างเงี้ย ก็พออัพได้อยู่บางจุดนะครับแต่บางจุดก็ ตันแล้วนะครับผมตรงนี้ เนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็หลักๆก็ไม่มีอะไรละ นะครับแล้วก็หลักๆเลย level master ขนาดนี้ ก็แค่ทำภารกิจนะครับรายวันให้จบเนี่ยมาถึงก็กดแม่บ้านก่อนนะครับกดแม่บ้านเสร็จแล้วก็มารับ กดแม่บ้านอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีกิจกรรมฟาร์มอะไรก็มาฟาร์มซะนะครับผม เนี่ยไล่ทำไปเรื่อยนะครับถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะถือว่าทำมาดีแล้วแหละนะฮะก็ไปปรับอีกนิดนึงนะครับแล้วก็โปเกมอนช่วยเหลือนะครับก็อย่าลืมมาอัพด้วยสมมติเราเล่นตัวนี้อยู่เราก็เนี่ยมาเปิดช่องเห็นปะเนี่ยเปิดเสร็จแล้วเราก็อัพเพชรช่วยเหลือเห็นปะ พยายามหาเพชรช่วยเหลือที่เป็นสีทองสีม่วงสีทองหลักๆประมาณนี้เนี่ยหรือแค่ 3-4 ช่องก็เปิดเต็มแล้วก็ขึ้นอยู่ว่าเราเล่นตัวไหนด้วยนะครับ ถ้าดูจากตัวโปเกมอนเนี่ยเขาจะเล่นเป็นเลจิกิกัสเห็นไหมฮะโอเคนะครับก็ทำต่อได้หน่อยนึงนะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็มีแนะนำไปบางจุดแล้วก็สามารถดันต่อแข่งกับอันดับ3ได้นะครับแล้วก็ เล่นได้หลายทีมแล้วก็ เป็นการรีวิว ID ถือว่าเทพเลยนะ ID นี้ถือว่าใช้ได้นะครับก็ไปทำต่อนิดนึงนะครับผมเล่นให้สม่ำเสมอและการพลังกายใช้ให้หมดนะครับมีกิจกรรมใช้เพชรอะไรดีๆก็พิจารณาให้คุ้มค่านะครับใช้เพชรเพื่อได้ของมันมา อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวละครที่เล่นอยู่ใช้ได้แล้วนะครับก็เล่นต่อไปนะครับผมทีมบินนี่คือใช้ได้เลยมาอย่างนี้คือเลโคซ่านี่คือโหดมากนะครับผมถือว่า ค่อนข้างดีค่อนข้างคุ้มเลย ID นี้นะครับก็โอเคก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซนนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ